ยังคงเป็นกระแสอยู่ต่อเนื่องสำหรับใบเตยสุธีวันที่ก่อนหน้านี้มีการขอเลื่อนนัด ดี เอส ไอ เป็นครั้งที่สอง ล่าสุดนักร้องสาวไม่ได้มีความเครียดแต่อย่างใด แถมตอนนี้เธอ comeback กลับมาช้อปปิ้งแบรนด์เนมชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูกระเป๋า โดยระบุว่าซื้อมาขายไป ขณะที่ชาวเน็ตที่ ซี เอฟ ของแบรนด์เนม นักร้องลูกทุ่งสาวคนดังใบเตยสุธีวันจะผิดไหม ด้านเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ามีคนหลังไมค์ถามเยอะมากว่าคนที่ ซี เอฟ ใบเตยไปนี่ผิดไหม ประเด็นแรกเลยนะ หนึ่ง คุณใบเตยโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว สอง ดี เอส ไอ ติดตามเส้นทางทางการเงินและทรัพย์สินอย่างใกล้ชิด สาม ดูกรณีคุณปราบโดนแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินไปแล้ว แค่ขับรถไปราชบุรียังไม่มีการซื้อขาย ถ้า เอฟ ซี ใบเตยรู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลอง ผมมีคำแนะนำดังนี้ หนึ่ง เวลา ซี เอฟ ใช้ Account หลุมใน ไอ จี สอง เวลาจ่ายเงินใช้เงินสดเท่านั้น ห้ามโอนเด็ดขาด เพราะ ดี เอส ไอ เห็นเงินเข้าใน Statement จะมีหมายเรียกไปยังเจ้าของบัญชีที่โอนเงินได้เลย ถ้ามีการสอบสวนขึ้นมา สาม เวลารับของให้ไปรับในจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ แนะนำพวกพงหญ้าและรับของในเวลากลางคืนจะดีที่สุด ขอให้ทุกคนสนุกกับการช้อปปิ้งแบบปลอดภัยนะครับ ส่วนประเด็นร้อนที่เพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี สงสัยทำกำไรจากการขายแบรนด์เนมได้ยังไง โดยระบุข้อความว่าอันนี้สงสัยจริงๆนะครับ ว่าคุณใบเตยทำกำไรจากการขายแบรนด์เนมได้ยังไง พวกช็อปชาแนลหรือซีลีน นี่เขามีส่วนลดท้ายบิล ถ้าซื้อครบโหลอะไรแบบนี้หรือเปล่า แกเลยเน้นซื้อเยอะๆ แล้วมาแบ่งขายเป็นชิ้นย่อยๆ คล้ายๆกับโชห่วย ที่ไปซื้อของราคาส่งจากแมคโครมาขายปลีก หรือจริงๆในรูปแกไม่ได้ซื้อ แค่ไปรับจ้างแบกถุงเฉยๆ